คนที่จบมาจากที่เดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนในห้องรุ่นเดียวกันเลย ออกจบออกมาแล้วนะครับ ก็จะเจอคนอยู่สองประเภทนะครับ ก็คือคนที่เกิดมาเพื่ออยากที่จะทำงานประจำนะครับ กับคนที่เกิดมาหรือจบมาเนี่ยอยากสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ ในสอง part นี้เนี่ยถามว่าใครมั่นคงกว่ากันครับ ตรงนี้ผมกล้าตอบได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรที่มั่นคงเลยนะครับ ทั้งสองแบบ คนที่ดูแล้วมั่นคงที่สุดก็คือตัวเราเองนะครับ หรือตัวคุณเองนั่นเอง ก็คือเวลาที่เรามีความสามารถนะครับ ต่อให้เราทำงานประจำและโดนบริษัทนั้นเจ๊งไปหรือมีการ lay off คนออกไปนะครับ เราก็สามารถที่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ นั่นคือความมั่นคงของคุณที่เกิดมาเพื่อจะทำงานประจำกับอีกคนนึงนะครับ คนที่เกิดมาเพื่อที่จะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเอง ถ้าเขามีความสามารถมากพอนะครับ เขาจะทำธุรกิจอะไรหรือจับอะไรที่มันทำแล้วอาจจะล้มเหลวนะครับ แต่เขาก็ยังอยู่ได้ เขาก็จะทำไปเรื่อยจนกว่าเขาจะจับจุดนั้นเจอ และสิ่งที่แตกต่างกันในสองแบบนั้นก็คือนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะอยู่ในงานประจำคุณต้องโตให้ได้เหมือนเป็นแบบมีเงินเป็นหลักแสน หลายๆแสนในต่อเดือนให้ได้ แต่ถ้าทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ ก็จะอยู่ได้แค่ไปวันๆหรือไปเป็นเดือน อยู่ได้แต่ไม่ ไม่รวยประมาณนั้น ส่วนคนที่ทำงานที่เป็นการสร้างธุรกิจตัวเองนะครับ วันหนึ่งที่เขาล้มไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการทดลองทดสอบไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งที่เขารู้และมีประสบการณ์เอง เขาจะกลับมารวยได้มากกว่านะครับ อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ แต่ผมอยากจะบอกว่ารายรับที่เข้ามาจะต่างกัน ถ้างานประจำคือการรับขาเดียว แต่ถ้าเราออกมาสร้างเองนะครับ เราสามารถรับ เงินได้หลายทาง ส่วนการที่จะ manage การเงินยังไงอยู่ที่ตัวบุคคล สังเกตไหมครับว่าไม่ว่าจะจบสถาบันเดียวกัน จบในรุ่นเดียวกัน แต่ความคิดจะถูกแตกต่างกันออกไปทั้งสองแบบนะครับ ทั้งงานประจำและก็คนที่สร้างธุรกิจของตัวเอง คุณอยากเลือกแบบไหน คุณชอบแบบไหนลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับ หรือว่าถ้าผมคิดอะไรผิด ลองบอกมาได้เลยนะว่า เอ๊ะ แบบไหนคือถูก แบบไหนคือที่ใช่ แต่ผมบอกได้เลยว่าสองเรื่องนี้ไม่มีเรื่องไหนที่ ถูกต้องเสมอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ